ก่อนจะตัดสินใจซื้อที่ดินซักแปลง อย่าเพิ่งดูแค่ราคาหรือทำเล เพราะการซื้อที่ดินมีความซับซ้อน และถ้าไม่รอบคอบอาจเจอปัญหาหนักในอนาคต ข้อแรกตรวจสอบเอกสารสิทธิ์เช่นโฉนดที่ดินต้องแน่ใจว่าไม่มีการจำนองไม่มีข้อพิพาทหรือภาระผูกพันใด ๆ ข้อ 2 ดูตำแหน่งและขอบเขตที่ดินแน่ใจว่าไม่มีปัญหาการรุกล้ำและเข้าถึงได้จริง เช่นมีทางสาธารณะไม่ใช่ที่ดินที่ถูกปิดล้อม ข้อ 3 ตรวจสอบการใช้ประโยชน์ ดูผังเมืองให้ชัดเจนว่าที่ดินนั้นเหมาะจะปลูกบ้านทำเกษตรหรือเปิดธุรกิจได้หรือไม่ ข้อ 4 เปรียบเทียบราคาตรวจสอบราคาตลาดในพื้นที่ใกล้เคียง อย่ารีบซื้อเพราะราคาถูกเกินจริง หรือโดนโกงราคา ข้อ 5 สำรวจสภาพแวดล้อม มีน้ำไฟถนนไหม น้ำท่วมบ่อยหรือเปล่า หรือมีโครงการพัฒนาอะไรในอนาคตบ้าง ข้อ 6 เรื่องภาษีและค่าธรรมเนียม อย่าลืมเผื่อค่าโอนค่าภาษีที่ดินและค่าธรรมเนียมต่างๆ ไว้ในงบประมาณ ข้อ 7 ตรวจสอบผู้ขาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ นายหน้า หรือบริษัท ควรดูความน่าเชื่อถือและประวัติของที่ดิน ข้อ 8 ขอคำปรึกษา หากไม่มั่นใจควรปรึกษาทนายหรือเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน จะช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะมาก ข้อสุดท้ายเรื่องกฎหมายตรวจสอบให้ชัวร์ที่ดินไม่อยู่ในเขตหวงห้ามเช่นป่าสงวนหรือที่ดินของรัฐ การซื้อที่ดินไม่ใช่แค่เรื่องของทำเลดี แต่คือการตัดสินใจที่ต้องใช้ข้อมูลรอบด้าน ยิ่งรู้มากยิ่งลดความเสี่ยงได้มากก่อนซื้อถามตัวเองให้มาก และเช็คให้ครบทุกมุม